สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและ FC ตอนยามค่ำนะครับ พามาเบิ่งลอบดักกุ้งนะครับ ผมเบิ่งมาแล้ว สามอันนะ ติดสองตัวครับ ตัวเท่านิ้วโป้งมือเลย ผมเลยบ่ปลดเอานะ หลังนี้มีตัวครับ มีแต้มหนึ่ง สวยงามอยู่ เดี๋ยวผมยกให้เบิ่ง ใส่ละกุ้ง โอ้ย เอาตัวเดียวนะครับ โอ้ย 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 นี่ครับ สวยงามอยู่พี่น้อง ลังหนีบมือผมเลยนี่ นี่ครับ หนึ่งแต้ม เข้ามาตัวเดียวนะครับ กี่ยามมาสามอันก็เข้าอยู่สามตัว ตัวน้อยๆ ส่ำนิ้วมือ ผมบ่ได้เอามันนะครับ แต่ผมใส่มันสำปะหลังนะครับ หาเก็บเอานำทุ่ง นำที่เขาขุดนะ นี่ครับผม ใส่เข้าไปเลย นี่ ผมจะใส่เลาะริมตลิ่งนะครับ ห่างจากตะฝั่งประมาณสัก 4 เมตรนะครับ 4 เมตร 5 เมตร แล้วแต่จังหวะเป็นปลานะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นลอบนะครับ นี่ ลอบผมไปส่งนี่นะครับ นี่ ถุงปุ๋ยนะครับ นี่ง่า ง่าเป็นตะข่ายนะครับ เอาหินขวางไว้ เชือกมัดขวางไปเลย ไป ดีค่ะ คือเรามาดูกันใหม่นะครับ ครับ หลังที่ห้า ใส่ไว้ 14 หลังครับ ที่แม่น้ำปราจีนบุรี ตัวนี้บ่ค่อยมีตัวนะ ครับ เงียบกริบ มีเสียงโดดตับ สรุปก็มีตัวนะครับ กุ้งบ่ค่อยเข้าคือช่วงหน้าน้ำ อันนี้แห้วไปแล้ว อันนี้ก็แห้วไปแล้ว เบิ่งมาหาแห้วไปใส่แล้วครับ บ่ทันค่อยเข้าปานใด เบิ่งหลังที่เก้าครับ อย่ามาเก่งหลายหลังมันมีตัวเลย มีไหมเนี่ย ตักตัก เอา หลังนี้มีตัวครับ สามแต้ม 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 อย่ามาเป็นเซฟ <laughs> หลังที่เก่าแล้วโอ้โห ไม่มีตัวเข้าเลย นี่ครับ แต้มที่หนึ่งใส่งามๆ กุ้งแม่น้ำ โอ้ ตัวที่สองครับ ตัวที่สาม จับได้ดีครับมันดีดบาดมือ เปลือกมันคมครับ นี่แต้มที่สาม หนีบมือ สามแต้มครับโทรศัพท์เปียกหมด สามแต้ม มาถึงอีกหลังหนึ่งครับห่างประมาณเกือบ100 เมตร โอ้ยหางเรือติดปลาหยา โอ้ หางเรือติดปลาหยา5 โมงแล้วครับ ตัวไหม ติดตับโอ้ ตัวนี้มีหนึ่งแต้มครับ ปลาบูน้อยตัวนี้ หนึ่งตัวหนึ่งตัว สวยงามอีกหนึ่งตัว มาแล้วครับกุ้งแม่น้ำไซส์งามๆ อดีตตับๆนี่แหละหนังมือผมขาดหลายรอบเลยนี่คมนะครับนี่ ตัวละเป็นขีดครับ เอาละแต้มที่ห้า <laughs> ปลาบูน้อย อ่ะหลังสุดท้ายแล้วครับ ยามเมื่อกี้อีกหลังนึงกับมันมีตัวเลย สุดท้ายแล้ว มีตัวไหม น้ำขึ้นน้ำขึ้น ท้ายสุดจะมีแต้มเพิ่มไหม เริ่มไหม ตับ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  เงียบกริบ ไม่มีตัว เออ บ่มีตัว ทางหางบ่มีกุ้งเลยพี่น้อง หมดแล้ว รอบ 14 หลัง ใส่ทิ้งไว้ 5 คืนครับ จะมาใส่เหยื่อ เมื่อก่อนผมก็มายามไปเลย กุ้งไปสอง ได้ห้าตัว วันอาทิตย์ผมมายามนะครับ ได้กุ้งไปห้าตัว ไป หมดแล้ว เก็บ ฟ้าครึ้มฝนมาแล้วครับพี่น้อง ฝนมืดตึ๊บ สรุปผลงานนะครับ รอบ 14 หลัง ได้กุ้งมาห้าตัวนะครับนี่ ไซส์งามๆ นะครับ ไซส์ใหญ่ๆ อยู่พี่น้องนี่ นี่ โอ้ รอบ 14 หลังได้ห้าตัวครับ ยังมันเข้าดีปานใดพี่น้อง นี่ นี่ ไซส์เกือบขีดนะครับ อ่ะ ขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันโอกาสหน้า สวัสดีครับผม กล้องโกโปรก็ตายแล้ว ถ่ายไม่ติดนะครับ ผมคอหักนะครับผม ฝนมืดแล้ว เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ